น้องเอาผมพ่อก็ส่องพอน้องหล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะ เพราะว่าสิได้เข้าสโลมเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเบิดธงหนึ่งเลย สิเข้าอีกธงที่สองกลางส้นยังเพิ่นเด้อกลางทรงบ่ยังหลุดพี่น้องเอ้ย พอน้องหล่าก็บ่ฮู้เนาะ ก็มีหยังก็ไปติดตามชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องพอน้องหล่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็อยู่เฮือนอยู่บ้านน้ำหมอเพิ่นเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศบ้านหมอเพิ่นให้เบิ่งกันเนาะพี่น้อง ได้เอาไถมาแตะวานนี่เพิ่นแหละพี่น้องนี่ บ้านหมอเพิ่นเนาะพี่น้อง หมอหมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยู่หนองตะเคียนเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ ลูกสาวแน่ก็มา เพิ่นก็สิขึ้นปัวอยู่เวียงพี่น้องเพิ่นก็เราเพิ่นเป็น มดลูก มดลูกอัน มะเร็งมดลูกพี่น้องคือผ่าตัดอยู่เวียงพู้นแหละ บรรยากาศ ดีพี่น้อง ร่มรื่นดีเนาะ ไป ขึ้นเบิ่ง
ค่อยเอาปูนฟ้าถูเข้าไป ถูไปตายแต่แล้วหนูไป
ไปถ่าย
นี่ได้นู่นเจ้ากับไปคนนี้นะคอย
หมอเพิ่นก็ยังอันนั้นอยู่ เพื่อนเพิ่นก็สว่างไสวดีพี่น้อง
ไปได้ลูกเก้าลูกว่าข้างลูกคนนึงไปเลย เก้าลูกมันเทมันหมด
เพิ่นอยู่ในอยู่เด้พี่น้องนอนอยู่ใน ตอนแรกนั่นว่าสิเข้าแล้วแต่ว่า หาหาเส้นบ่พอพี่น้องเอ้ยสิเข้าสโลมใหม่อีก
สบายดีพี่น้อง
ไข้แน่นิดนึงพี่น้องเอ้ยเริ่มไข้แน่มาเลย
มีแห้งแหน่หน่อยนึง
ก็เว้าได้พี่น้องเอ้ย
ดงหมดแล้วแหละ
เมื่อคืนก็บ่ได้เมื่อยเท่าใด มา
ผักบุ้งมาละวะ
หาเส้นบ่พอพี่น้องสิเข้าสโลมอีก
ผักบุ้งมาละวะ
ยาย่าก็มานำพี่น้องเอ้ย เป็นเอื้อยเพิ่น
จะบอกก็ดง
น้องยาย่าก็ได้ อยู่เฮือนหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หมดไปซะ
ถ่ายให้เบิ่งไหม ติดตามชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เบิดอีกธงหนึ่งมันมันสิเป็นจั่งใดอีก ใส่เมื่อวานธงหนึ่งว่า มันขึ้นมาหมอเพิ่นคิดว่ามันมันมันสิขึ้นเลยเนาะตั้งทรงก็ได้ พอตื่นมามันมาเช็กเบิ่งใหม่มันหลุดอีกพี่น้องตั้งทรง เริ่มเมื่อยก็ใส่ใหม่อีก ยังหาเส้นบ่พอพี่น้อง อากาศเย็นบ่ฮื้อใด พ่อน้องหล่าก็บ่ฮู้นำเนาะ <coughs> คันแม่นว่ามาหาเพิ่นทีแรกก็สิเซาแต่ทีแรกบ่จักพี่น้อง เพิ่นวางยาถูกเนาะ มาเพิ่นก็ซักยาให้เข้าสโลมให้โลด ไปสุก่อนนี่พัดบ่ได้เข้าสโลมพี่น้องเอ้ย ผมเข้าสโลมให้ ก็ถ้าติดตามตอนเพิ่นเข้าสโลมใหม่เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศบ้าน บ้านหมอเพิ่นให้เบิ่งพี่น้อง ก็เพิ่นก็สิขึ้นเวียงนำแม่เพิ่นบ่ได้นี่แหละไปปาดไปปัวเพิ่นเนาะ ยายารับบ่ยายานะ ยายารับพี่น้อง อ่าเบิ่งยายาหน่อยนึง หลานก็รับเอาหลานมานำพี่น้องเอ้ย มีผู้เอาเนาะ ไปออกข้างนอกพี่น้อง ยังไออยู่
ไอลงมา
ไอ้บ่จักแน่สิว่าพ่อน้องหลาก็ได้
ไอแล้วเมื่อย
บ่ได้แต่เบิ่งกันนี่แหละ เงินก็บ่มีดอกพากันมาโลดพี่น้องเอ้ย
วันบ่ไหวเนี่ยแล้วมาบ่มีเงิน
บ่ไหว คันแม่นเอาไว้จักคืนหนึ่งจะ เบิดบ่จักอยู่บ้านบ่ เพิ่นเมื่อยแรงเนาะตั้งทรงหลุดพี่น้องเอ้ย มาตรวจแล้วตั้งทรงหลุด หลุดหลายเลย
มันเจอเจ้าสาว
เบิ่งออกมาถ่ายเบิ่ง อยู่นะครับ บรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องถ้าติดทางดำเด้อพี่น้องเด้อบ้านเพิ่นอยู่หนองตะเคียนเนาะ พวกกระเพาะอิหยังนี่มาหาเพิ่นได้อิหยังก็ได้เบิดเนาะเพิ่น เพิ่นเป็นหมอใหญ่เนาะพี่น้อง ใครอยากสนใจอยากมาก็มาได้เนาะอยู่หนองตะเคียนนี่ เพื่อนใกล้ๆหม้องเพิ่นขายรถมือสองมือหนึ่งมีเบิดเนาะ บรรยากาศ ฮะเนี่ยยะ
มันอยากนอน
เอามานอนก่อนโลดเอาหลานนอนก่อน
อยากนอนเลย
สวนเนาะข้างในเพิ่นสะอาดสะเอื้อดดีเด้พี่น้องบ้านเพิ่น ผักมีหญ้าปลูกครบเบิดเลย มีแสงแดดหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง หลังบ้านเด้อพี่น้องนี่ กำแพงบ้านเพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงหมูนำเนาะพี่น้อง มีหมูตัวหนึ่งสะอาดอีหลีพี่น้องเพิ่นอยู่ข้างขนาดหลังบ้านเพิ่นได้นี่ โอ้ผักหญ้าผ้าโพงเพิ่นมีเบิด ปลูกเบิด ต้นไม้ต้นตอกเพิ่นเนาะ ดูเพิ่นก็ได้มีมีแต่ผู้หญิงในเรือนเพิ่นหมุนหมอนี่ ลูกสาวลูกมีลูกชายผู้หนึ่งเนาะลูกชายเพิ่นก็สิขึ้นเรียน เป็นตำรวจแหละพี่น้องลูกชายก็ได้ ลูกสาวอีกผู้หนึ่ง บรรยากาศต้นเนาะ หน่อไม้หน่อตอกเพิ่นมีเบิดเนาะ หมูเนาะเพิ่นก็เลี้ยงเนาะแล้วมาเมื่อคืนนี่เด้หมูนี่ก็ได้ อืม โอ้โหมันก็ดกเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิเพิ่นก็ ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์พี่น้อง สมบูรณ์เป็นหมอเนาะเพิ่นก็ได้ เป็นหมอนี่มันยี่สิบกว่าปีแล้วแหละพี่น้องเพิ่นเป็นหมอมาหยังมานี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีแล้วแหละ หมอหมั่นเด้อพี่น้องอยู่ หนองละเขียนพี่น้อง บันไดหน้าบ้าน มาวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพอน้องหลาก็ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าไทยว่าลาวบ่ว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้พ่อน้องหลาเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดี